ทำไมไทยถึงไม่สามารถระบุตำแหน่งปืนใหญ่ปืนครกของกัมพูชาได้ทั้งหมด และเพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้นมาฟังกันนะครับ อย่างแรกนะครับกัมพูชาเนี่ยนะครับมีการใช้ถ้ำแบบนี้นะครับเป็นยุทธวิธีแบบเดียวกับที่รัสเซียและยูเครนใช้ ก็คือเมื่อจะทำการยิงเนี่ยก็เปิดฝาครอบออก ยิงเสร็จก็ทำการปิดนั่นเอง และจากหลายสื่อจะเห็นได้เลยว่ากัมพูชามีการสร้างถ้ำและบังเกอร์แบบนี้ไว้ตามถ้ำต่างๆนะครับ เช่นที่ภูมะเขือ และตามข่าวกัมพูชามีการขุดอุโมงค์ใต้ดินนะครับและบังเกอร์ใต้ดินตามชายแดนไทยและกัมพูชา เพราะวิธีแบบนี้มีการใช้งานทั้งในรัสเซียและยูเครน รวมไปถึงในช่วงสงครามเย็นเนี่ยเวียดกงก็นิยมขุดอุโมงค์หรือบังเกอร์ตามพื้นต่างๆ ไว้หลบการโจมตีของอเมริกานะครับ ซึ่งกัมพูชาก็ทำแบบนี้เนื่องจากกัมพูชาไม่มีกำลังรบทางอากาศ และวิธีหนึ่งที่สามารถหลบการโจมตีจากปืนใหญ่ปืนครกจรวดและ เอฟ สิบหก ของไทยได้ก็คือการสร้างบังเกอร์ใต้ดินนั่นเอง โดยเราเรียกยุทธวิธีแบบนี้ว่า Tunnel Warfare นะครับ โดยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าเวียดกงใช้วิธีแบบนี้นะครับในการทำหลุมบุคคลขนาดเล็ก และทำการหลบลงไปนะครับ เมื่อทหารอเมริกาเดินผ่านไปแล้วเนี่ยก็จะโผล่มาตลบหลังทหารอเมริกา รวมไปถึงหลุมแบบนี้เนี่ยยังใช้ในการหลบปืนใหญ่ปืนครกนะครับ และกัมพูชาอาจใช้ในการหลบการโจมตีจาก เอฟ สิบหก หรือปืนครกได้ระดับหนึ่งนั่นเอง โดยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าในรัสเซียและยูเครนเนี่ยนะครับทั้งสองฝ่ายต่างสร้างอุโมงค์ใต้ดินแบบนี้นะครับหรือขุดสนามเพลาะและมีการเสริมเหล็กเข้าไป เพื่อเป็นการหลบการโจมตีจากปืนใหญ่และโดรนของฝั่งตรงข้าม เพราะวิธีแบบนี้เนี่ยพิสูจน์แล้วว่าสามารถช่วยให้ประเทศที่ไม่มีกำลังทางอากาศเนี่ยนะครับสามารถหลบการโจมตีทางอากาศได้ด้วย และจากการฝึกซ้อมล่าสุดของปากีสถานนะครับจะเห็นได้เลยว่าปากีสถานใช้วิธีขุดอุโมงค์หรือบังเกอร์แบบนี้ และเอารถถังโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินนะครับเพื่อทำการยิง ยิงเสร็จแล้วเนี่ยก็ย้ายกลับลงไปในอุโมงค์ โดยมีการรายงานว่าเกาหลีเหนือเองก็ใช้วิธีแบบนี้ ซึ่งปากีสถานและเกาหลีเหนือนะครับใช้หลักนิยมการรบเหมือนกัมพูชา ก็คือหลักนิยมการรบแบบคอมมิวนิสต์และมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับมหามิตรแท้ของไทย คือจีนนั่นเอง ซึ่งคาดว่าวิธีแบบนี้เนี่ยนะครับกัมพูชาอาจใช้ในการสู้กับไทยรอบหน้า เพราะกัมพูชาไม่มี เอฟ สิบหก และนี่จะเป็นอีกวิธีทางเดียวเท่านั้นที่จะสู้กับ เอฟ สิบหก ได้ และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทหารบกไทยถึงไม่สามารถระบุตำแหน่งอาวุธของกัมพูชาได้นะครับ เพราะกัมพูชาสร้างอุโมงค์และใช้วิธีแบบนี้นั่นเอง